เราเจอนี่ที่อุซเบย์ episode หนึ่งเมือง Tashkent เริ่มต้นกันแบบมีสาระก่อนเลยจ้ะ หก สิ่งที่ต้องรู้ก่อนไป Uzbekistan ข้อ หนึ่ง เนื่องจากประเทศนี้เป็นประเทศอิสลาม เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงก็ควรมิดชิดในระดับหนึ่ง พวกวับวับแวมแวมเนี่ยเก็บเข้าตู้ไปก่อน ข้อ สอง ประเทศนี้เป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในเส้นทางสายไหม เพราะฉะนั้นมรดกอารยธรรมวัฒนธรรมใดๆก็คือจัดเต็มแน่นอน ยูเนสโกก็รับรองเรียบร้อยแล้ว ข้อ สาม สำหรับประเทศนี้คนไทยยังต้องขอวีซ่า แต่ขั้นตอนไม่ยุ่งยากขอผ่านออนไลน์ได้เลย กรอกข้อมูลนิดอัพรูปหน่อย จ่ายเงินค่าธรรมเนียม เจ็ดร้อย แล้วก็รอรับวีซ่าได้ทางอีเมลเลยจ้ะ ข้อ สี่ โรมมิ่ง อย่าหาทำมึง ไปซื้อซิมที่ local ที่นู่นค่ะ แนะนำว่าพอถึงสนามบินปุ๊บก่อนออกจากสนามบินนะ เดินเข้าไปเลยจ้ะ มันจะมีบูธแบบซิม Traveler หาซื้อตรงนั้น สะดวกสุด เอาไว้ใช้ดู Google Map เรียกแท็กซี่อะไรอย่างนี้ ของมันต้องมี อินเทอร์เน็ตไม่มีไม่ได้ ข้อ ห้า จากกรุงเทพไป Tashkent บินตรงใช้เวลา เจ็ด ชั่วโมง และข้อสุดท้ายข้อที่ หก บัตรเครดิตต่างด้าวของพวกเราไม่ได้ใช้ได้ทุกที่นะคะ ใช้ได้เฉพาะโรงแรมใหญ่ๆ หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ เท่านั้น ฟู้ดคอร์ทใช้ได้ แต่ถ้าไปซื้อของที่ร้านโชห่วย แบบชาวบ้านชาวบ้าน หรือว่าขึ้นรถแท็กซี่ ก็คือต้องจ่ายเป็นเงินสด สกุลเงินที่แนะนำให้แลกแล้วก็ถือไปก็คือ ยู เอส ดอลลาร์ มันมีความมั่นคงอยู่แล้ว จ่ายค่าโรงแรมก็คือไม่มีปัญหา และแน่นอนว่าอีกสกุลหนึ่งก็คือเงินซอมของอุซเบย์ อันนี้ให้แลกก่อนออกจากสนามบินมาเลย ได้ใช้แน่นอน จ่ายค่าแท็กซี่อย่างเงี้ย โอเคนะ คิมมี่เดอะสาระจบละ ปิดคลิปไปได้เลย หลังจากนี้ก็คือเป็นการเมาส์มอยเริ่มจากสายการบินก่อนเลย เธอแอร์เธอมันจะเย็นไปไหนอะ แล้วคือผ้าห่มไม่ได้แจกทุกคนด้วยนะ แจกเฉพาะคนที่ดูหนาวเท่านั้น หน้าจอก็ไม่มี เบาะหลังก็คือปรับเอนได้นิดหน่อย ที่พักขาก็ไม่มี แต่เขาจะมี คิว อาร์ code ให้เราอ่าน และเราก็จะสามารถดูหนังฟังเพลงของเขาได้ และอาหารเขานี่มาแบบจัดเต็มคือล้นโต๊ะอ่ะ อีไก่ผัดซอสนี่อร่อยมาก หลับไปแปดตลบละจ้า ยังไม่ถึงเลยจ้า เออ ก็เข้าใจได้เนาะ มันไม่ใช่กรุงเทพฮ่องกงเนาะ อันนี้ตะวันออกกลางไงคะ ก็เบื่อเบื่อมาก แต่ในขณะที่เบื่อเบื่ออยู่นั้น มาเลยจ้ะ happening โอ้โห turbulence แบบน่ากลัวมาก เป็นการตกหลุมอากาศครั้งที่น่ากลัวที่สุด คือสวดภาวนาในใจแล้ว แต่ไม่ ยังไงฉันก็รอด หมอดูบอกว่าฉันไม่มีดวงตายโหง เราก็ยังไงคะ ก็ต้องเชื่อหมอดูดีเนาะ เราก็ดูวิวไปเพลินๆเนี่ย ดูไปจิตใจจะได้สงบลงนะ อืม ระหว่างนั้นก็ท่องบทสนทนาไปค่ะ สวัสดีเท่ากับ อัสสลามุอะลัยกุม ขอบคุณเท่ากับ รามัด ถึงจะมีตกหลุมอากาศไปบ้าง แต่เราก็มาถึงประเทศนี้โดยสวัสดิภาพค่ะ อากาศก็ไม่ร้อนไม่เย็น ยี่สิบ องศาในตอนกลางวันกำลังดีค่ะ ชมวิวเครื่องบินเพลินๆระหว่างไป terminal
ですか、ウズベキスタン。
แดดแรงมาก ใครไม่ได้เอาแว่นกันแดดมานี่แนะนำให้ซื้อ
わからないです。はい。
ระหว่างรอตมเรียก เห็นข้างหลังนั้นไหมคะ ไปค่ะ รีวิวห้องน้ำกัน ดูจากภายนอกอย่าบอกนะมีห้องเดียวอะ เฮ้ย แอบว้าวอยู่นะ ทีแรกนึกว่ามีอยู่สองห้อง เปิดเข้ามานี่คือแบบกว้างมาก แล้วเน้นสื่อสารด้วยภาพ แล้วโถชักโครกคือรูใหญ่ ไม่มีอะไรติดแน่นอน บรรยากาศภายในสนามบินค่ะ และอย่าลืมนะ ก่อนออกอ่ะ แลกเงินซอมกับซื้อซิมไว้นะ ชอหน้าสนามบินอากาศเย็นสบาย ธงชาติพริ้วไสวอย่างสวย สักรูป เจอของโปรดพี่หา ไม่พลาด ทีแรกอะกะจะนั่งรถเมล์ไปโรงแรมเว้ย แต่ว่าไม่รู้ป้ายรถเมล์มันอยู่ตรงไหน ก็เลยเออ ไม่เป็นไร งั้นขึ้นแท็กซี่แล้วกัน แล้วรถที่เนี่ยดันเป็นพวงมาลัยซ้าย ฮีโร่ก็เลยเดินไปฝั่งคนขับเฉย คนขับแท็กซี่ก็คือยื่นกุญแจให้จังหวะโบ๊ะบะมาก แต่ว่าแบบไม่ได้ถ่ายไว้ โหเสียดาย ประทับใจความต้นไม้ ดูต้นไม้สิ สูงเวอร์ ต้นใหญ่เวอร์ ประเทศไทยเราควรไปดูงานไหมคะ นี่คือแบบโอเอซิสอยู่กลางทะเลทรายนะ ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ แล้วบ้านเขาแบบขับรถชิดขวาอย่างเงี้ย มันก็กลับกันไปหมด แล้วคนประเทศนี้เป็นยังไงชอบเปิดหน้าต่างขับรถ แอร์ไม่เปิดนะ รถกระจกลงแล้วขับรถเอา และสีรถยนต์นี้ก็คือสีขาวล่อไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และใดๆก็คือรุ่นคล้ายๆกันหรือรุ่นเดียวกัน เชฟโรเลตนี่คือครองเมือง บี วาย ดี ก็คือตามมา แล้วดูนะ ยิ่งเข้าไปในตัวเมือง ต้นไม้มันยิ่งเยอะ มันคืออะไรกันคะเนี่ย กำลังดูต้นไม้ชมเมืองเขาไปเพลินๆ แป๊บเดียวเอง นั่งรถจากสนามบินมาถึงโรงแรมใช้เวลาแค่ประมาณ ยี่สิบ นาที คือรถไม่ติด โอ้โห ดีมาก ที่พักคืนแรกของเราในวันนี้ก็คือ Choursu Inn เป็น Family guest house เปิดมาก็เจอล็อบบี้เลย
ปะ
เฮ้ย แล้วมีวัฒนธรรมล้างเท้าก่อนเข้าบ้านเหมือนเราเลย ตัวตึก Guest House ก็คือของเก่าไม้ก็คือคงเดิมแต่ว่าเขา renovate ใหม่ แล้วที่เนี่ยเขาชอบนิยมทำสวนไว้กลางบ้าน ดูห้องหับน่ารักนะ สะอาดใหม่ ห้องน้ำคือแบบกิ๊ก น้ำอุ่นมีไหลแรงด้วย แต่นั้นไม่ใช่สิ่งที่แม่ประทับใจค่ะ สิ่งที่แม่ประทับใจคือสิ่งนี้ กรุณาดูสิ่งนี้ค่ะ นี่คือ ฝาระบายน้ำ ต้องแบบวิจิตรขนาดนี้ไหม และสิ่งที่สองแน่นอนสวนกลางบ้าน สดชื่นอะ ถ้าเป็นบ้านอื่นเหรอ กินข้าวนอนจบวัน แต่นี่โมริโมโตะไง แฮชแท็กหนึ่งวันพันกิจกรรมไม่ได้มีเล่นๆนะจ๊ะ พอดีใกล้ๆเกสต์เฮาส์ที่เราอยู่มีตลาดอยู่ เราก็เลยคิดว่าเออปะไปเที่ยวตลาดกันหน่อยดีกว่า
เด็กๆชอบเล่นว่าวเหรอคะที่นี่ ตลาดชื่ออะไรไม่รู้แหละ เดินดูนิดหน่อย
チョ、チョルスイバザール。
ไม่ใช่
โซルズイバザーบลาบลา
チョルスバザール。
ชอร์ซูบาซ่าเนะ
わあ、すげえ。
ยังไม่ทันได้เข้าตลาดเลยจ้ะ โดนและไอติมอุซเบย์ชอบการขายของของที่นี่มาก คือทุกอย่างคิดราคาเป็นกรัมกำหนดแน่นอน เธอโกงฉันไม่ได้และฉันก็โกงเธอไม่ได้เช่นกัน อร่อยปะคะ มันอร่อยจริงปะวะเนี่ย
ごせんスム、じゅう、じゅうよんバーツ。うん。
ตลาดชอซูก็อารมณ์ประมาณตลาดนัดจตุจักรบ้านเรา โหน้องผู้ชายคนนั้นเฟี้ยวมาก อันนี้เราเดินเข้ามาทางตลาดต้นไม้ก็เลยมีต้นไม้ดอกไม้เยอะ คนขายก็คือนั่งขายกันชิลๆแบบนี้เลย
ว้าวขายเป็นแบบนี้เลยอ่ะ ขายเป็นต้นอย่างนี้เลยเหรอโอ
バラはいつもこんな感じで売ってるやん。日本でもそうや。
้ เอ๊ะเหรอ บาราดอกไม้กุหลาบสวยจังเลย
でも市場って普通朝が一番人気ある。
สวย
ไม่ใช่หนีห่าวคนไทยนะคะ แหม เขาก็แค่อยากทักแหละดูออก
ใจมาる
ผักก็ขายแบบดินติดรากไปด้วย
何か怖いอ๋อคนนั้นเข้าห้องน้ำวันละสามสิบรอบ キキキが通る。
ถัดจากโซนต้นไม้มาก็จะเป็นโซนเบ็ดเตล็ดละ ขายทุกอย่างอะพรมเสื้อผ้าทุกอย่างจริงๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ขายทุกอย่างแหละ เบ็ดเตล็ด เดินขึ้นบันไดไปเราก็จะพบกับโซนเครื่องเทศเมล็ดถั่วต่างๆ เวลาเห็นป้ายราคาก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าที่นี่มันเงินเฟ้อไง จริงๆ หนึ่งหมื่นซอมก็แค่ประมาณ สามสิบ บาท และถ้าคุณเป็นชีสหรือว่าโยเกิร์ต lover เดินเข้าไปในโดมนี้ค่ะ มีผลิตภัณฑ์จากนมอย่างเช่นชีสหรือว่าโยเกิร์ตขายเยอะมาก แล้วก็มีเครื่องเคียง อันเนี้ยอร่อย ต้องอร่อยอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนเกาหลีทำ เป็นเกาหลีที่แบบว่าหนีมาสมัยสงคราม แล้วก็มาตั้งรกรากที่เนี่ย เพราะฉะนั้นอร่อยแน่นอน ฉันชอบ display ของร้านผลไม้ ดูง่าย น่ากิน
お兄さんのおすすめ。
กำลังจะไปกินข้าวร้านที่น้องที่โรงแรมเขาแนะนำมา เห็นว่าไม่ไกลก็เลยปะเดินไป ชมเมืองไปด้วยในตัว อีพ่อกับอีแม่ชอบเดินแต่ลูกอะดูหน้าสิ <laughs> ไม่ได้อยากเดินหรอก โดนพาเดิน แต่เดินดีๆนะ ได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ระหว่างทางรายละเอียดข้างทางเงี้ย ซึ่งถ้าขับรถอะมันไว มันมองไม่เห็นหรอก มันมีเสน่ห์นะ เวลาเราเดินชมเมืองหรืออะไรเงี้ย
อากาศดีมากเลยเนาะฮารุกะ เย็นๆอ่ะ
ถึงแล้วร้าน horshang ร้านนี้ขายอาหารอุซเบกิสถาน งงนิดนึงคือตอนที่ไปถึงอะประมาณห้าโมงเย็น แต่ลูกค้าส่วนใหญ่อะก็คือแบบเช็คบิลกันหมดแล้ว เธอเริ่มกินข้าวเย็นกันกี่โมงอะสามโมงเย็นเหรอ ขนมปังมีความหนึบๆ และคือมันไม่ต้องพูดถึง the best อยู่แล้ว ประเทศนี้คือน้ำชาอร่อยมาก จากคนที่เป็นแฟนกาแฟก็คือตอนเนี้ยเริ่มเปลี่ยนมาดื่มชาบ้างแล้วบางวัน อร่อยที่สุด ฝานเลมอนใส่นิดนึงนะ คือรสผักสดชีสอร่อยโรยเครื่องเทศด้านบนเป็น salad แขก น้องคนนี้ก็เหมือนมาเป็นตัวประกอบ แต่แบบพอชิมเข้าไป เอ้า จิ๋วจะแจ๋วนี่ว่ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งดูคนเล่นว่าวเพลินๆ
こんにちは。僕はまだ生きてる若者のタコだよ。若者のタコだよ。
แล้วก็เราจะกลายเป็นสภาพนี้
はい。
ออกจากร้านอาหารเจอซุปเปอร์แวะซะหน่อย ไปตามหาอีชาที่เมื่อกี้มันอร่อยมาก เจอแล้วแต่ดูราคา แล้วก็หันไปเจอน้ำยาซักผ้าที่ใช้อยู่ทุกวันในราคานี้ ซึ่งที่เมืองไทย แม่งขาย สามร้อยเก้าสิบห้า บาท กำไรกี่เปอร์เซ็นต์คะ ตอนจะกลับโรงแรมเราก็เลือกเดินอีกเช่นเคย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ดูวิถีชีวิตของเขาจริงๆ ได้เห็นบ้านเมืองที่เขาอยู่จริงๆ มันดีนะ เวลาใครไปเที่ยวแนะนำให้เดิน
かわいい。
はい、長い初日終了させていただきます。皆さんお疲れ様。